มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ เปียกดิครับ วันนี้เปียกดิครับ ครับวีออสวีออสเอาวีออส ซีวิก FE BYD C Lion ตัวใหม่ล่าสุดครบชุดล้อสตาร์ FE ชุดเต็ม Accord Gen 9 Turbo ASC GK FK โอ้ย วันนี้ดูเลยใครที่ดูย้อนหลังดู เยอะเพียบแน่น นี่ เรื่อง NZ ทำเครื่องทั้งตัวพร้อมทำสีใหม่ โคตรสุด จบแน่นอน GE อันนี้เตรียมมารับรถเปลี่ยนสี Fortuner ทำอะไรวะสงสัยล้างเฉยๆเอารถเปลี่ยนสีรับด้วยรับรถด้วย FE ชุดเต็มจากเราไปอันนี้งานสีว่ะ City คันนี้เดี๋ยวใส่สตั๊ด แล้วก็คันนี้เสร็จแล้ว รอเจ้าของมารับ นะครับบ็อกซ์ไม่ใช่บ็อกเซอร์718ทำ part GT4 RS ล้อฟอส ชุดใหญ่ เสร็จแล้ว รอคนใช้มารับนะฮะ แล้วก็โอ้โหฝูงนี้รถเสร็จแล้วมารับกันหน่อยครับได้โปรดพรีส ขอเหอะนั่นก็ย้ายใหญ่ งานสีเสร็จแล้วไม่มีที่จอด เวลารถเสร็จฮะรับกันหน่อยได้โปรดเถอะ เป็นไงโรงงานสี SFC เงาอสูรนะเฮ้ แล้วคิดราคาไปโคตรถูกคิดราคาผิดอีนวยเหมือนเดิม อีนวยเหมือนเดิม ออกไปแล้วยังด่าได้ นี่รับงานไว้คิดราคาลูกค้าไปเท่าไหร่แล้ววะ40,000กูจะรู้อะ รถแบบนี้คิดไป40,000โอ้โห แล้วเขียนไปแล้วอ่ะจะแก้ราคาได้ไงอ่ะ จบดิ นี่ ดูงาน ASC 40,000 เรียบร้อย อันนี้คันนี้งบล้านหนึ่ง รอของอยู่นะครับ รถโหลดเตี้ยใส่กันโครงหน้าปรับได้ตั้งสูงขึ้นหรือว่าสั้นลงครับเอ้า สั้นลงสิ เพราะคุณงงอีกแล้ว แต่ทีเนี้ยจะสูงจะลดมันคือจุดยึดนะครับว่าจุดยึดมันยังไงขยับมันจะขยับไปไหนคุณนึกออกไหม สมมติเหล็กกันโคลงเดิมมันยาวอย่างนี้หนวดกุ้งนะครับอย่าไปเรียกเหล็กกันโคลงหนวดกุ้งยาวอย่างนี้ แล้วคุณโหลดลงมาถ้าไอเนี้ยมันปรับไม่ได้แล้วไงของเดิมก็ใส่ไม่ได้ไงมันค้ำไง เขาก็เลยแบบทำให้มันหดลงมาได้แค่นี้เองไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไร นี่ทำแรงท่อจูนนู้นแรปสีรอมารับทั้งคู่นะครับเสร็จแล้ว นะครับ อันนี้ท่อ LSC จูนนะครับ คันโน้นแรปเปลี่ยนสี LSC ทำทุกอย่าง นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาก็ใครเป็นมือใหม่ก็กดแชร์ให้ผมหน่อยใครเป็นสายเก่าอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ ดูไปเผื่อมาเสียตังค์อย่างอื่น นะฮะ ไอ้เปิ้ลไปไหนเนี่ย อะ อะไรนะ ถ้ามันทำคันนี้อยู่ไหมเหรอ ไม่เสร็จที
ไม่ใส่ยาง
อันนี้คันที่คุยเรื่องล้อไว้เหรอ
ไม่ใช่พี่
มาใหม่
อันนี้ใช่
ไอ้คันที่คุยเรื่องล้อก็ไม่เอาเงียบ โว้ รั่ว สำหรับสายรถไฟฟ้านะครับ BYD Sealion อันนี้รุ่นนี้ดีจริงๆนี่แนะนำ มันถือว่าคุ้มราคารุ่นนี้ แล้วก็ขับดีขับดีอันนี้ต้องบอกขับดี แม็กยาง City Hatchback RS เริ่มต้นอยู่เท่าไหร่ครับ 19,900 ครับ ส่วนใหญ่จะพ่นเปี้ยนจบมันอยู่ล้อพร้อมยาง 19,900 ถึง 23,000 ครับประมาณนี้ ประมาณนี้ เมื่อคืนไม่ได้ลองนะลูกค้าฝน นิดๆหน่อยๆก็เลยลองไม่ได้ดึกเดี๋ยววันนี้ลองให้นะครับสำหรับ G9 A และ C Turbo นะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะจ๊ะ กับ G9 A และ C Turbo นะจ๊ะ ใจเย็นๆนะจ๊ะลูกค้าเข้านะจ๊ะ ลูกค้ามาตลอดนะจ๊ะซิตี้เอ้ยวันนี้ซิตี้รับจูนเปล่า ต้องวันจันทร์นะจันทร์ถึงเสาร์นะครับซิตี้นะจ๊ะ คุณนัดเลยนัดในไลน์และไอ้นัดในไลน์แอดเลย จันทร์ถึงเสาร์จ้าวันนี้หยุดจ้าถ้างานจูนซิตี้นะจ๊ะ พอจันทร์ถึงเสาร์นะจ๊ะ ทำอะไรซิกันนู้น FK ทำอะไร ฝนหยุดยังเนาะหยุดยังเนาะ ฮะ ทิ้งเหรอ ทิ้งทำวันนี้หรือพรุ่งนี้พรุ่งนี้เลย ทำอะไร ปิดเหรอ แล้วใส่กับเราไปเหรอ
ไม่เขาเปลี่ยนพวงมาลัยมา
อ๋อ บีควิกไงโอ้แต่บีควิกมันก็ไม่จบเขาถามดิเอารีบปะล่ะ
บอก
ถ้ารีบก็บีควิก
ค่ะ
แต่บีควิกมันก็มัน
เดี๋ยวเขาไปบิ๊กมาแล้วบิ๊กเขาไปไม่ได้
อยู่ไกล อ๋ออยู่ไม่ไกลพรุ่งนี้เดี๋ยวจัดการให้ เอาแล้วเปลี่ยนแหลกแล้วเขาไม่ตั้งศูนย์ให้เหรอ แล้วร้าน
ไม่ได้เขาไม่อยู่ เขาบอกว่านี่แหละ บอกตัวจับอ่ะเขากลัวแข่งจะรวย เครื่องมือเขาพร้อม
เราเปลี่ยน rack ที่บีควิกเหรอ
เปลี่ยนจากที่ฮอนด้า
เอ้า เปลี่ยน rack ที่ฮอนด้าด้วย
แต่ฮอนด้าบอกว่าฮอนด้าไม่ได้
เฮ้ย
ใช่พี่
เชี่ย ใช่เหรอวะแล้วอันนี้เคมหรือเสียเงิน อ๋อเคมโอเค วันจันทร์เข้ามาเดี๋ยวจัดการให้ แจ๊สแดง63เป็นไงบ้างครับไม่รู้ครับแจ๊สแดง63คืออะไรวะ แจ๊สแดง63เป็นคันไหนวะ63แจ๊สแดง63คืออะไร
ทะเบียน63
เออ
ของพี่คนนั้นไงลูกค้าที่บอก
ทำไมโอ๊ตแจ๊สแดง63เป็นไงฮะ
เปลี่ยนเทอร์โบพี่เปลี่ยนเทอร์โบทำไส้อะเทอร์โบนี่ไงคันนี้คอไอเดีย
เอาอีกแล้ว เขาถามมาทุกอาทิตย์เลยอะ ว่ามึงต้องโทรคุยเขาหน่อยอะมึงได้โทรคุยกับเขาบ้างป่ะ
โทรคุยที่แล้วแล้วก็ยังไม่ได้โทรคุย
มึงโทรคุยเขาหน่อย ฮะแล้วได้คำตอบยังไหนลูกเทอร์โบ
TD T05 ลูกเทอร์โบไม่มีเป็นเขาบอกว่าเป็น T05 สมัย ที่
ก็เขาตั้งงบไปเท่านี้ก็เอาลูกนี้แหละ
กำลังเปลี่ยน
ใช่ แต่เขาจะไม่ทำนะ กูให้เขาเอารถกลับแล้ว กูสงสารเจ้าของรถว่ะ จริง มึงหารถไปให้เขาใช้ซิ่งก่อนปะ เอสเป็ด รู้รอตีนอะไรเหี้ย ไอ้โอ๊ต นี่แหละ
คุณจะเอาไว้เหรอผมแก้ไม่มีคนขับเอาขึ้นถอดเลยเอาขึ้นถอดเลย
อันเนี้ยเราคุยเขาไว้อะเปลี่ยนเทอร์โบป่ะ
ไม่ได้เปลี่ยน
แล้วเทอร์โบขึ้นบนป่ะ
เอาขึ้น ให้เราจัดให้
แล้วถ้าพูดถึงอะถ้าตอนบอกว่าจะเอาเทอร์โบขึ้นบนอะแล้วทำไมไม่เอารถไปย้ายเทอร์โบก่อน นึกออกปะ ในเมื่อถ้ามันต้องทำเทอร์โบก่อน
ตอนนั้นมันมีสั่ง พวกคอยลงคอยดี
อันนั้นรู้แล้ว
ทำ ก็เป็นคันนี้
คือคอยดีเพิ่งมาอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วเพิ่งมาแม่งก็มารออีก
ใช่
ชุดเบรกใส่วิออสเทน2 23,500ครับ แล้วตอนนี้ขึ้นยัง
จ้ะ
ไปย้ายเลย คอยดีทำเลย แล้วก็พรุ่งนี้มึงโทรหาลูกค้าด้วย ตอนเย็นน่ะ แจ้งเวลาเขาไปเลย แล้วฝั่งนู้นนะที่กูให้ไล่รายการอ่ะวันนี้อย่าลืมไล่กูดิ
เดี๋ยวผมย้ายให้ตอนนี้เลยตรงมันนับคันได้เลยมีอยู่3 คันเองที่เหลือมันคือรถแข่ง
เอเลสมาแล้ว
มาแล้วพี่
ของมีอะไรพร้อมเรียงไหม
พร้อมเรียงครบทุกอย่างเดี๋ยวน่าจะพรุ่งนี้มาลืมกลับมาพี่เพราะลูกค้าเพิ่ม
มาลืมกลับมาคืออะไร
ไปเก็บสีอยู่ลูกค้าเพิ่มแล้วใส่เครื่องแก้ว ชุดใหญ่ติดฟิล์ม ไล่เลยไหมผมไปไล่ให้เลย
เพราะจริงกูจะแล้วเครื่องต้องทำทำไมไม่ไปทำเครื่องก่อนในระหว่างที่รอไป คือเราทำสีเสร็จปุ๊บ
เครื่องไม่ได้ทำอะไรพี่อันนั้นเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ทำไมไล่ข้างอย่างเดียวเหรอ
อินเตอร์ที่กองเสร็จแล้วใช่ เอาไงพี่พร้อมฟัง
ฟังจดมาเลย พิมพ์ใส่กระดาษเลยจ้า
ได้
ตกลง FE ทิ้งรถเลยเปล่า
ลูกค้าแจ้งเคลมประกัน
เฮ้ยโอ๊ตนี่หน่อย
อย่าเพิ่งเอารถไปนะเดี๋ยวประกัน
FE อ่ะ รถก็ยังเด๋ออยู่เลย โช้คกับเบรก ดูไว้ก่อนนะ
อันนี้ จอดรถเลยใช่ไหม
เผื่อเขาใส่ตะตรงจะตัดอะไรไปเลย
จะซื้อนะหรือว่า
เอามานั่งคุยกันแป๊บหนึ่ง นะครับว่างๆ
ซื้อยัง
ถามได้นะครับ ใครอยากถามอะไรเพราะว่า คลิปมันก็จะอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับสำหรับไลฟ์ เราสามารถอยู่ย้อนหลังได้ประมาณ1 เดือนนะครับเขาเปลี่ยนระบบแล้ว
อ้าวมันดูได้แล้วเหรอ
ดูได้แค่เดือนเดียวครับอันนี้ใน เฟซ
อ๋อ
แต่ปกติมันอยู่ตลอดตอนนี้มันไม่ยอมละ ลบ
อืม
ก็ย้อนดูได้ประมาณเดือนหนึ่งใครอยาก ถามอะไร ถามมาได้เลยนะครับ ขอบคุณดาว145ดวงกราบขอบคุณมากครับอันนี้น่ารักมากเลย นี่แหละกำลังใจของเรา โกกหนวดดีกว่า
ตกทางหัว
หนวดแม่งงอกเฮ้ย แล้วรถตู้เมื่อไหร่มารับครับ
วันจันทร์ค่ะ
โอเคเร่งลูกค้ามารับหน่อยกินเนื้อที่ โอเคนะ แค่นี้ก่อนไม่มีใครถามอะไรผมก็ไปแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีใครพิมพ์ถามอะไรเลยหรือมันไม่ขึ้นนี้ผมก็ไม่รู้นะ ไปแล้วบ๊ายบาย